สวัสดีครับเพื่อนๆที่รัก วันนี้อาจารย์ มาภารกิจที่จังหวัดอุดรธานี นะครับตอนนี้อยู่ที่โรงแรม ที่พักนะครับ ก็ตื่นเช้ามาก็บรรยากาศ หน้า โรงแรมก็ สดชื่นดีนะครับ มีบ่อน้ำเล็กๆไว้มีปลา ให้แขกมาดูมาชม ก็โอเคครับ ดีมากๆเลย นี่ครับ เป็นบรรยากาศที่ ค่อนข้างที่จะ อุดมสมบูรณ์ครับ ปลาก็ตัวใหญ่ ปลาคาร์ฟปลาเงินปลาทอง นี่แหละครับชีวิตของ สรรพสัตว์ทั้งหลาย ในยุคที่ ทุกคนต่างก็ต้องดิ้นรนไขว่คว้า หาสิ่งที่มันใช่ที่สุด นี่นะครับ นี่ โรงแรม ประจักษ์ตรา นี่นะครับบรรยากาศของ อยู่ติดกับหนองประจักษ์เลยครับหนองประจักษ์ศิลปคม ครับ ก็เป็น สวนสาธารณะที่เป็นที่ออกกำลังกาย ใหญ่โตพอสมควรครับโน่นเห็นไกลๆนู่นนะ ชาวบ้านก็ประชาชนในพื้นที่ก็กำลัง มาออกกำลังกายกัน ครับ นี่ครับนี่คือบรรยากาศ ของเมืองอุดรเช้านี้ แล้วก็ยังไม่พลุกพล่านเท่าไหร่ครับเพราะว่า ในยุคที่วิกฤตของโควิดนี้ก็ คนที่จะมาออกกำลังกายก็ค่อนข้างน้อย ครับ เราก็ยังมีความเชื่อและความศรัทธาใน ประเพณีวัฒนธรรมก็คือ ตอนนี้ก็ช่วงออกพรรษาทุกคนก็ ต้องระมัดระวังแล้วก็เตรียม ที่จะทำบุญในวันออกพรรษาที่จะถึงเร็วๆนี้ครับ ก็ดีครับในช่วงที่ บรรยากาศเช้าๆนี้ เอาบรรยากาศตอนเช้าๆมาฝากเพื่อนๆนะครับ แล้วก็ มี นี่นะทางเข้าโรงแรม ตอนเช้าๆก็จะมีเบรก ครับมีเบรก ทานข้าวต้ม ครับ บรรยากาศร่มรื่น นี่ครับเพื่อนๆบรรยากาศดีครับ เช้าๆวันนี้เอาแค่นี้ก่อนนะครับเพื่อนๆนะพอดีสายๆวันนี้ ก็จะมีภารกิจน่าจะทั้งวัน